สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม SCP Room สอง อีกแล้ว วันนี้ก็จะมาทำ part ต่อจาก part แรกนะ ไป เจ้าเสือ เสือแมว เดินเข้าประตูเลย มาเร็ว มาเร็ว นี่นี่นี่มาทางนี้ อ่า เอาเป็น SCP อะไรก่อนดี สามพัน หรือว่า หกแปดสอง หรือว่า สามศูนย์ศูนย์แปด
น่ากลัว น่ากลัว
ศูนย์สามห้า เอาอะไรกัน
น่ากลัว
อืม งั้นเอาเป็น สามพัน ก็แล้วกัน
หนีดีกว่า ไปแล้ว
ยังไม่ได้ไปเลย
กลัว
หกแปดสอง นี่จำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันต้องอยู่ในโซนนี้
ช่วยด้วย อ่า
ใช่ไหมอ่ะ
เดินไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เดินไม่ไหวแล้ว เดินไม่ไหว เปิดประตู
ขี่ขี่คอหน่อย
ขี้คอหน่อย เดินผ่านประตูไม่ได้ขี้คอ
ขี่คอหน่อย
ไม่ใช่ตรงนี้ เปิด เข้าไม่เลย ตรงนี้เลย อันนี้หนึ่งสามหนึ่งไม่ใช่อันนี้
เออตัวเยอะ
โอ้
นั่งมันตัวอะไรอ่ะ
ปลอดภัยตัวนี้
อ่ะน่ากลัว
มา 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 มาทางนี้ เปิดประตูกัน นี่เข้ามาเลย
เหมือนขนมเลย
เข้า เข้ามาอีก เดิน เดินมาฝั่งนี้ นี่ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป อืม อ่ะฮะ จำทางไม่ได้เหมือนกัน ลองเดินไปดู ทางเข้าไม่รู้มันต้องเข้าทางไหน ตรงนี้ ต้องเดินวนลงลงลงบันไดไปเรื่อยๆ ลง กด นี่ไง โอ้หวัดดี
มังมังคืออะไรอ่ะ
จ
อะ
จระเข้
นายดงอะไรอ่ะ
ดงจังลังเข้กัด
เดี๋ยวเรารอตรงนี้หรือให้เรารีเซ็ตอ่ะ
แอมลองดึงเข้าไปดูสิ เดินเข้าไปดู
ไม่กล้าไปเรารอนายตรงนี้แหละ
โอ โอเค
นายรีบเดินมา
กำลังเดินไป จะเปิด เปิด เปิดประตู โอเค อืม ไปตัวอื่นดีกว่าตัวที่มันเห็นง่ายๆ
เอาแล้วนายมามารับเรากล่องเหรอเราหลงทาง
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้
เรากลับไม่ถูกอ่ะ
มาทางนี้ มาทางนี้นี่
เออ นายมาแล้ว
มาทางนี้นี่นี่ ก็ขึ้นบันไดกลับไปเลย
ทำไมมาเร็วจุง
โอ้ มันก็ไม่ได้จำทางยากอะ เดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆเลย สรุปคือเห็นเป็นเงาเงาใช่ไหม นี่ตรงนี้ เอ๊ะ มาทางนี้
อ้าเราตก
ลงเนี่ยตรงนี้น่าจะ
ตกเหม็งจัง เมื่อกี้นายเห็นเราตกไหม เราตกเหม็งมากเลยเมื่อกี้ตกเหม็ง
ไม่เห็น
ตกดังปูด
เอส ซี พี อีเกีย
เราไม่กล้าเข้าอ่ะ เราดูนายตรงนี้ เราไม่กล้าเข้าอ่ะ เราดูนายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
อืมไม่น่าได้มั้ง
อู้มือใครอ่ะนะ
อ้า
อ้า
มาแล้วเออ
อ้าช่วย อ้าดูดูฉันสิอ้า
เละกลายเป็นเลเกอร์เออยังไม่ตายจะวิ่ง
อ้า เอา
เออ
ทำ ทำไมฉันตายแล้ว
เออ
เออ
เอ๊ะ ไปดู เอส ซี พี สามพัน ดีกว่า
นั่นคือ เอ็กซ์ ซี บี อี เยียเหรอ
ใช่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  ไป เอส ซี พี สามพัน ดีกว่า
เอ็กซ์ ซี พี สามพัน
มานี่มานี่สามพังพัง ตามมันเลย มาทางนี้เหมือนเดิม
เราไม่ไปเลยได้ไหมอ่ะมันไกล
อ่าก็จะได้ดูให้เสร็จไง
นายบอกว่าให้เราไปเลยล่ะ เราอยากอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอ่ะ
โอ้ ขึ้นไปเลยแมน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 
ขึ้นไปเลย โอ้ เราถึง โอ้ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ คงตกใจหมด
นี่ขึ้นมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้รอบนี้จะได้ไปดู เอส ซี พี สามพัน
ดังไม่ได้ มืด
ต้องลงลงหรือขึ้นก็ไม่รู้
มองไม่เห็นเลย
ลองขึ้นดูก่อน ขึ้นดูก่อน
ครึ่งรูกล่อง
ขึ้นขึ้น
ทำไมไฟฉายมันไม่ส่องอ่ะ
คลิกกล่อง คลิก คิดกล่อง
คลิกขี้กล่อง
มานี่ไง เอส ซี พี สามพัน ดูดิ
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ดูหวัดดีเจ้านายหวัด
ขอขี้กล่องกวกขี้
เออโดดข้ามมาดิโอ้ยเจ็บ
โอ้ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ เอส ซี พี ขี้แตก
เอ
โอ้ มัน
อเกือบตาย
เออก็อย่ากินช้างช้างปวกขี้
พิมพ์ท่าเต้นกัน
นายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้วิ่งมาเลย damage มันน้อย
สปีด โอ้โอ้ติดติดติด
วิ่งมาเร็วๆ
อ้า
ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า
ปีนขึ้นมา
ช่วยช่วยด้วยรอฉันตกฉันตกแมงอ่าช่วยด้วยอ่าอ่าอ่าไปทางไหนมีบังไดอะว่ามันกักไม่ลงอ่ะฮ่าฮ่า
โอ้
ฮ่า
อ้า บันได บันได บันได
ฉันหัวขาด
เออบันได
นายเสียงดังเกินไปอะแบบบักเตอร์
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาก็ได้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ไม่เคยเห็น เอ็ก ซี พี ตัวนั้น
ใต้ใต้น้ำสามารถดูได้
แล้วทำไม นายทางเป็นบุคคลที่หนึ่งอ่ะ
จะได้ดูชัดๆไง
มารักหน่อยสิ
เดี๋ยว
ดึงไม่ถูกอ่ะ
ไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูอีกที่หนึ่งนี่ โอเคเดี๋ยวไปรับ
นายก็ไปพาเพื่อนไปดูก่อน
อ้า เก็บลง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 อ้า
ฮ่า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 ดง เอ็ก ซี พี อี เกียร์กิงหัว
อ่า เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว แม่
ไปไหนต่อ
ไปดู SCP สามศูนย์สามห้า จะได้รู้ไงว่าคนบังคับได้หรือเปล่าถ้าใส่หน้ากากแล้ว
โอเค เออ ใช้หรือขวานายหายไปไหนละ
แต่นี้
ทำไมนายชอบวักเราหาไม่เจอ
ไม่ใช่ทางนี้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 ดู
นายดึงเร็วเกินไปอ่ะตอนถึงแยกนายต้องรอเราดิ
นั่นไง
โอ้
อ้า
มันออกมา อ้า นายปล่อยออกมาเหรอ
ไม่คนอื่นปล่อยออกมา เพื่อน อ้า นี่นี่นี่
นายบักอะ
ฮะ
ทำไมเราค้างอะ นายก็ค้างเหรอ <laughs> นายเน็กลุก
เด็กลุก เด็กลุก
แสดงว่าเจอกังคลิกหน้า <laughs> หรือนี่นายจะรีคองเน็กก็ได้เหลืออีกห้านาที
เอ่อ ลีคอนนิกปิงเลย
เน็กฉันก็หลุกเหมือนกัน
อืม
แต่คลิปยังอักได้นะ เพราะคลิปไม่ใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่
นายลองดูซิอินเทอร์เน็ตยังเอ้ยคลิปมันยังอักภาพอยู่หรือเปล่า ใช่แล้วยังอักอยู่
เน็ตลุก อีกเร็ว
ก็เร่งต่อได้เลยถ้านายอยากเร่ง
อ่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเน็ตหลุด